ไปดูกันที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับที่วันนี้ได้นำหน้ากากอนามัยไปถวายพระสงฆ์แล้วก็สามเณรตามวัดต่างๆทั่วประเทศนะครับก็เป็นไปตามพระประสงค์ของสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับที่โปรดให้ไวยาวัจกรวัดนะครับจัดกับปะปิยกันนะฮะสองล้านบาทนะครับไปเป็นทุนประเดิมสำหรับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับไปจัดหาหน้ากากอนามัยประทานแก่พระภิกษุสามเณรทั่วประเทศนะครับจุดแรกที่ทางคุณเทวัญ
ค่ะ
ลิปตพัลลภเดินทางไปนะครับก็คือวัดพระพุทธ แสงธรรมที่อำเภอหนองแคสระบุรีได้ถวายหน้ากากอนามัย ห้าพัน ชิ้นมูลค่า เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับแด่เจ้าคณะจังหวัดสระบุรีเจ้าอาวาสวัดพระพุทธแสงธรรมนะครับจากนั้นก็ไปที่วัดใหญ่สูงเนินที่อำเภอสูงเนินนครราชสีมาครับถวายหน้ากากอนามัย หกพัน ชิ้นแด่เจ้าคณะอำเภอสูงเนินเจ้าอาวาสวัดใหญ่สูงเนินครับนอกจากนี้ยังได้ถวายหน้ากากอนามัยที่วัดดอนขวางที่นครราชสีมาอีก หกพัน ชิ้นให้กับเจ้าอาวาสวัดด้วยนะครับ ซึ่งสมเด็จพระสังฆราชได้มีพระบัญชาโปรดให้พระสังฆาธิการทั่วราชอาณาจักรร่วมมือกับหน่วยงานราชการในพื้นที่ครับเฝ้าระวังในการป้องกันโรคระบาดแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนกับมลภาวะทางอากาศเพื่อสุขภาวะของพระภิกษุสามเณรและประชาชนโดยทั่วกันด้วยครับ